บัดนี้วันที่วันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบสอง ปี หกเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้านางสาว Nittha Muangrach ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhanti santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสักเคนะ สิทธิปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทะสะ จะโลกะธาตุหิเทวตาเยปุญเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ อะทาโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานัง อะตะทะโหติ อะยังโขภควาสังเกหิวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิจะโรธากตุหิ เทวตา เยปุญเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควันตาเตนุปะสังกะ เมยยามะอุปสังกะมิตวาภควันโตสันติเกปัญเจกะคาถาภาเสยยามาติ อะทาโขเทวตาเสยยะทะทาปิ นามาภระวาปุริโส มัส สัมมัชชิตังวา พาหังปะสาเลยยะปาสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควันโตปุริโตภาตุระหังสุ อะถาโขตาภควันตาภควันตังอภิ วาเทตวาเอกังมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสม โยปะวะสัน นัสมิงเทวกายาสมาคตาอะ คะตัมมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติ อะทาโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตะภิกขโวสมะทะหันสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมังกักสุ สารทีวะเนยตานิคะเหตวาอิทริยานิรักขันตุปัฏฐตาติ อะทาโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปาลีนังอิทธขีลังโอหังจะมะเมชา เตจะรัต ติ สุทาวิมาราจักขุมตาสุนันตาสูสุนาคาติ อะทาโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคะมิสสันติอปายะมิ ภูมิ ปะหายะมานุสสังเทหังเทวกายานังปะริปุเรนสันตีติ อะทาโขภควะภควาภิกขุอามันเตสิ เยปุญเยนะภิกขเว ทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสสนะ นายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตะมันทานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปาระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยะทาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอโหอะระหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอต ปาระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวัสสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิ อาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิ ทิสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิ ตังสุนาทะสาธุกังมนสิกโรทสาสิสามิตี เอวัมพิเตพิเต พันเตติโข เตภิกขุภ คะวันโตปัญจโสสุงภควาเอตทัสโวจะ สิโลกมนุสกันสามิยัตถภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัมภรังปะหิตตาสมาหิตา ปูถุสีหาวา ลันลีนาโลหะ สา ภิสัมพุทสัมพุทโธ โอทาตมะ นะสาสุทธาวิปัสสนะ มะนาวิลา พิญโยปัญจสเตยันตวา วะเนกาปิระวัฏเว ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเถ เทวกายาอภิกันตาเตวิชนาธาภิกขโว เตจะ อาตัมปะมักกะรุง สุตวาพุทธัสสะสารนัง เตสัมปาตุระหัง ญาณังอมนุสสา อมนุสสานะทัสสนัง อัปเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสันตริง สัตตังเอเกสัพ สหาสานังอมนุสสานังมัทธสุง เอเปเกนัตตะมัทธขุงทิสาสัพพา ภุหาอหุง ตัญจะ สัพพังอภิญญายะวะ วะวัคขิตวานะจักขุมา ตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเถ เทวกายาอภิกันตาเตวิชิ เตวิ ชานาทวิคโว เยโวหังกิตตยิสามิ คิราหิอุนะปุนพโส สัตตสาหัสสาวะยักขา ภุมมากะปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ชะสะหัสสาเหวะเหมะวะตา ยักขานานันตวัตนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สาตาคิลาติติสหัสสายักขานานันตวัตนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อิจเจเตโสหะสะสะหัสสา ยักขานานันตวัตนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานันตวัตนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง กุมพิโลราชคหิโก เวปุลสสะนิเวสนัง พิญโยนังสตะสหัสสัง ยักขานังปะยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติวนัง ปุริมันจะทิสังราชา ทะตรัตโถปาสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุณตาปิตัสสะภะหโว อิทธินามามหพรา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ทักขินันจะทิสังราชา วิรุณโหตัปปะสาสติ กุมกันทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุณตาปิตัสสะภะหโว อินทนามามหพรา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ปัญจิมันจะทิสังราชา วิรูปักโขปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุณตาปิตัสสะภะหโว อินทนามามหพรา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อุตระจะทิสังราชา กุเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุณตาปิตัสสะภะหโว อินทนามามหพรา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมะทิสังทะตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจจิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัพทัพระมานาอัตถังสุวะเนกาปิระวัฏฐเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสทา มายากุเวโรเว เวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามะเสยโทจะ กินนุมัตถุนิมัตถุจะ ปะนาโทอปมัตโยจะ เทวสุโตจะมะตะลิง จิตตเสโนคะธัมทัพโพ นะโหราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสิสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคับธัมภาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อะทาคูนาภสานาคา เวสาสาสหัตตัชกา กัมภรัสสตาราอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโค โสปาคะสมิติวนัง เยนาคะราเชสหัสสาหรันติ ทิพพาธิชาปันปักขิ วิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัต มัตนะปัตตา จิตราสุปนาอิติเตสะนามัง อภิยันตทานาคาราชานะมาสิ สุปันนะโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุป วะหะยันตา นาคาสุปันนาสาระมะ มักกังสุทพุทธัง ชินาวชิระหัตเถนะ สุ มุทังอะ อสุราสิตา ภา ตะโววะวาสาวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญญามหาภิสมา อสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนะมุจีสหะ สตัญจะภริปุนตานังสัพเพเวโรจะนามกา สัตนังหิตวาภริงเสนังอาหุพันธมุปาคมุง สมโยเทธานา พันทันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวาปะทวีจะ เตโชวายโยตะคาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสธากายา สัพเพนานันตวัตนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง เวทูจะเทวาสหรีจะ อสมาจะทูเวยะมายะมา จันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปูลักขิตา สุริยันสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุริขิตา นัตขิตานิปุลักขิตวา อาคูมันทวะ ราหกา วะสูนังวาสโวเสโท สังโกปาคะปุรินท โถ ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวัตนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อะทาคูสหภูเทวาชะระมัคคิ สิขาลิวะ อลิทกาจะโรชาจะอุมมาบุพ นิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อังจุตาจะอาเนชกา สุเลยะรุจิราอาคู อาคูวาสเว เนสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวัตนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สมานามหาสมานา มนุสสามนุ สุตตมา ทักถาปะทูสิกาอาคู อาคูมโนปทูสิกา อะทาคูหรโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานันตวัตนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สุกากะลุมหาอรุณา อาคูเวคะนะสาสหะ โอทะตะขัดยะหาปาโมกขา อาคูเทวาวักจักขินา สทามัตตาหะระคชา มิสกาจะยัสสสิโน ทะ ทะนะยังอาคาปะชุนโน โยทิสาอภิวัสสติ ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานันตวัตนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง เขมิยาดุสิตายามา กันทกาจะยัสสัสสิโน สัมพิตกา ลามะเสธาโสตินามา จะอาสวา นินมานะรตีโนอาคู อะทาคูปะระนินมิตา ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานันตวัตนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สัทเถ เตเทวนิกายา สัพเพนานันตวัตนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุ เยจันเยทะสะทิสาสหะ ปะวุฒชาติมัคขีลัง โอคะตินนะ มะสามะนาสวัง ทักเคโมคะตรังนาคัง จันถังวะอสิตาติตัง สุภมาปรมัตโตจะ ปุนตาอิทธิมะโตสหะ สันนกุมาโรตินโสจะ โสปาคะสมิติวนัง สหัสสพรัมมาโรกานังมหาพรัมมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตภะสะมากาโยยสัสสิโส เทเสทะอิสระอาคูปัญเจกวะสวัตติโน เตสจะ มันคโตอาคาหาริโตปันลิวาริโต เตจะสัพเพอภิกันตา สินเทเทวาสพมมเก มาระเสนาอภิกามมิ ปัสสะกันหัสสะ มันทิยัง อะถะคัตหะทะพันธทะ ราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรเลทะ มาโวมุจจิตะโกจินัง อิติตันทะมหาเสโน กันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตระมาหัจจะ สรังกันตวานะ ภาระวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ทะนะยันโตสวิชุโก ทะทาโสปัญจุทาวัคคิ สังกุโทอะสะยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวัคคิตวานะจักขุมา ตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสารเนรัตเถ มะระเสนาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอัมตัม อาตัมปะมะกรุง สุตวาพุทธสสารนัง วีตลาเคหิปกามุง เสเนสังโร มัมปิ อิชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา พยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสวกาเตชะเนสุตาติ